สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูต้นจำปีหรือจำปานะคะ ที่เรา ซื้อมาปลูกตั้งแต่เขายัง เล็กๆ ทีนี้เราก็ปลูกไปสักระยะหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเขาไม่สมบูรณ์ เราก็เลยย้ายที่เขานะคะ จากทีแรกเขาอยู่ในร่มเลยค่ะ ไม่เจอแดดเลยนะคะ ร่มมากเกินไปเราก็เลยเอาออกมาวางไว้ที่ชายคานะคะ เนี่ยค่ะ เราวางไว้ที่ชายคาแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้คือเขาจะโดนแดดเต็มๆในช่วงบ่ายนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าเจอแดดแรงเกินไปนะคะ ลักษณะใบเขาเมื่อโดนแดดแรงเกินไป ต้นเขายังไม่ใหญ่มากค่ะ พอเขาโดนแดดแรงเกินไปใบเขาก็จะไหม้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้มีคนสงสัยว่า บำรุงยังไงให้เขาออกดอกนะคะ เดี๋ยว อันนี้เราพาดูต้นที่เขา แรกๆไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ใบเขาค่อนข้างจะ ออกเหลืองหน่อยๆค่ะ เขาก็ต้นต้นเล็กอะค่ะ ไม่ใหญ่มาก แต่พอเขาโดนแดดนะคะ เขาใบไหม้ค่ะ ต้นใหญ่ขึ้น แต่ใบก็ไหม้นะคะ แล้วก็ ออกจะเหลืองหน่อยๆด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสองต้นนะคะ ที่เราให้เขาอยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ นี่นะคะ อันนี้ โดนหนอนกินซะแล้ว อันนี้ให้เขาอยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ คือเขาจะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ทีแรกเขาก็เหลืองเหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็เลยทดลองนะคะ เราแยกเป็น อ่า สองฝั่งค่ะ ฝั่งที่เขาเจอแดดเต็มๆเนี่ย ต้นเขาจะใหญ่เร็ว แต่ก็ต้องแลกกับการที่ใบเขาเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้เขาจะโตช้ากว่าหน่อยนึงค่ะ แต่ว่า ใบเขาจะสวยค่ะ ไม่ไหม้นะคะ เขาก็จะอยู่ เนี่ยค่ะ ใต้ร่มไม้แบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะมีสแลมค่ะ เขาไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ค่ะ ทั้งตอนเช้าตอนบ่ายนะคะ แดดจะรำไรรำไรหน่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าเขาอยู่ใต้สแลมแล้วด้านข้างก็จะมีต้นไม้บังนะคะ
เดี๋ยวมาดูต้นที่อยู่ในร่มบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นจำปีหรือจำปาก็จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ในร่มที่มีต้นไม้ใหญ่บังนะคะ ไม่โดนแดดเลยค่ะ ตรงนี้มีแต่แสงนะคะ เขาก็เหลืองเหมือนกันค่ะ
ส่วนต้นที่เราทำคลิปไปคราวที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ยังให้เขาอยู่ในกระถางเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้เอาลงดินค่ะ เขาก็ยังคงออกดอกนะคะ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ใบเขาไหม้ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เอาเขาลงดินนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ออกดอกเหมือนกัน อันนี้เราก็รู้สึกว่าจะไม่ได้บำรุงมาประมาณ สองเดือนได้แล้วมั้งคะ แต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาทุกเดือนค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ฮอร์โมนค่ะ ทิ้งช่วงไปพักหนึ่งค่ะ ต้นเขาก็เลยไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แล้วก็ใบเขาก็ออกจะไหม้ด้วยค่ะ แต่ตรงนี้ก็ โดนแดดจัดช่วงประมาณ อ่า ตอนเที่ยงนะคะ เที่ยง เที่ยงถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะบริเวณรอบๆตรงนี้เขาก็มีต้นไม้บังค่ะ เขาก็เลยจะโดนแดดจังๆช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ออกดอกเรื่อยๆนะคะ ทั้งๆที่เราก็ใส่ไว้ในกระถางอย่างนี้นะคะ ดิน ลักษณะของดินนะคะ ก็ถ้าเกิดปลูกลงกระถางนะคะ ก็พยายามใส่ให้แบบว่าให้เขาร่วนซุยหน่อยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เอาต้นจำปีจำปามาใหม่ๆนะคะ เอามาตอนที่เขายังเล็กอยู่นะคะ ก็ให้เอาตั้งเอาไว้ในที่รำไรก่อนนะคะ ดูอาการเขาสักระยะหนึ่งค่ะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะบางทีทางร้านเขาอาจจะใส่ปุ๋ยละลายช้าเอาไว้แล้วก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเขายัง สมบูรณ์แข็งแรงออกดอกปกตินะคะ เราก็ยังไม่ต้องบำรุงอะไรเขามากค่ะ เพราะบางทีถ้าเกิดต้นไม้บำรุงใส่จนมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เขาแบบเกิดอาการช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยทำให้ ใบเหลืองหรืออาการใบร่วงอะไรอย่างอื่นตามมานะคะ แรกๆเราให้เขาปรับสภาพก่อนค่ะ เพราะว่า ตอนเขาอยู่ที่ร้านที่เขาขายเนี่ย บางทีร้านเขาอาจจะเอาวางไว้ ที่รำไร แล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาไว้อยู่แล้ว พอเอามาเราก็แค่รดน้ำปกตินะคะ ไม่ต้องทำอะไรกับเขา แล้วก็ดูเขาไปก่อน ถ้าเราไม่แน่ใจก็ดูเขาไปสักประมาณเดือนนึง ถ้าหนึ่งเดือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เราก็ค่อยๆให้เขาได้เจอแดดบ้างในตอนเช้าครึ่งวันก็ได้ค่ะ แล้วดูอาการเขา ถ้าเขาไม่ใบไหม้ ใบเขาไม่ได้ไหม้อะไรอย่างนี้นะคะ ไหม้จนแบบน่ากลัว เราก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ เหมือนตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ให้เขาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วให้เขาเจอแดดจังๆ เขาก็ไหม้บ้างค่ะ เล็กน้อย แต่เขาก็แตกยอดออกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีดอกให้เราเรื่อยๆ เราก็กำลังดูอยู่ค่ะว่าหลังที่หลังจากที่เราไม่ได้ใส่ฮอร์โมนกี่เดือนเขาถึงจะหยุดการออกดอกนะคะ แล้วเราก็ค่อยเริ่มบำรุงใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่อยากจะบอกว่าต้นจำปีจำปาจริงๆแล้วก็เป็นไม้ดอกที่เขาต้องการแดดแหละค่ะ แต่บางครั้งต้นไม้เขายังเล็กอยู่ ยังไม่แข็งแรงมากพอและอีกอย่างเราเอาไว้อยู่ในกระถางเล็กนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่า รากเขาทะลุออกนอกกระถางหรือยัง ถ้าเกิดเขา รากเขาทะลุออกนอกกระถางแล้ว แล้วต้นเขายังเล็กอยู่ รากเขาดันพยายามจะโตแต่โตไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถาง เราก็ควรที่จะเปลี่ยนให้เขาอยู่ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องแดด เรื่องดิน แล้วก็เรื่องน้ำค่ะ เราก็ ก็ต้องดูสภาพแวดล้อมให้เขาด้วยนะคะ อย่างอันนี้เราก็กำลังสังเกตเขาอยู่ค่ะ เพราะว่าทีแรกเขาก็ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เขาใบไหม้หมดทั้งต้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาเจอแดดจัด แต่เราก็สังเกตดูว่าเขาก็พยายามจะโตค่ะ เราเปลี่ยนกระถางให้เขา ทีแรกกระถางเขาเป็นกระถางรุ่นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนให้เขาใหญ่ขึ้นหน่อยนึง แล้วก็สังเกตดูสักพักนึง พอใบเขาไหม้อย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเด็ดใบอย่างเงี้ยทิ้งค่ะ พอเด็ดใบทิ้งเสร็จปุ๊บ เขาก็เนี่ยเริ่มแตกใหม่ค่ะ ก็อาการก็ดีขึ้นค่ะ เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนที่นะคะ ก็ต้องรอดูเขาไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาใบเขียวขึ้น อ่า แล้วก็ไม่มีใบไหม้แล้ว เราก็ค่อยๆเริ่ม เริ่มบำรุงเขาทีละหน่อยนะคะ
ซึ่งการที่จะทำให้เขาใบเขียวขึ้นนะคะ มันก็ต้องดูอะค่ะว่าสาเหตุของการเหลืองเนี่ยมาจากอะไร อันนี้ของเราเลี้ยงเองเราก็เลยพอจะทราบนะคะว่าตั้งแต่เราเปลี่ยนกระถางเขานะคะ เขาโดนแดดที่จัดเกินไปและเราก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยอีกเลยหลังจากเราเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ทีนี้ช่วงนี้อ่าเป็นช่วงที่เขาเริ่มเหลืองมากเกินไปนะคะ เราก็จะทำการบำรุงเขาโดยการใช้ อ่าฮอร์โมนนะคะ เป็นฮอร์โมนนมสดค่ะ หรือไม่ก็ใช้พวกประเภทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือน้ำหมักอะไรต่างๆนะคะ ผสมน้ำแล้วลองรดเขาดูค่ะ สักระยะหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ต้องเปลี่ยนที่เขา ช่วงนี้เรากำลังทำการทดลองนะคะ เรารด อ่า น้ำ น้ำหมักค่ะ เป็นน้ำหมักที่เกิดจาก ขยะในครัวนะคะ เราลองเอามารดดูค่ะ แล้วก็ สลับกับการลดฮอร์โมนไข่และนมสดนะคะ ว่าใบเขาจะเขียวไหมนะคะ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าใบเขาเขียวขึ้นหรือไม่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การปลูกต้นจำปีในกระถางเพื่อให้ออกดอกตลอดทั้งปีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
สำหรับ
วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ